ติดตั้งกระจกไฟฟ้า Toyota HILUX CHAMP นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ทดสอบด้านขวานะครับ ด้านซ้ายนะครับ ฝั่งทางด้านผู้โดยสารก็สามารถกดบังคับด้วยตัวเองได้นะครับ เปลี่ยนจากมือหมุนเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ Toyota HILUX CHAMP ร้านช่างกล้านะครับ